สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาทำความรู้จักกับต้นโมกนะครับ เท่าที่เรารู้เนาะ ยกตัวอย่างมา2ชนิดนะครับวันนี้ ต้นแรกนี้ก็คือต้นโมกลานะครับ ยอดอ่อนอะไรใบเขาก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับ แต่ข้อดีของเขาคือใบดอกเขาดกนะครับ แล้วก็ผิวเขาจะเป็นสีนี้นะครับ อมดำๆหน่อยเนาะ จะเป็นสีผิว สีเทาๆนะครับ กิ่งเขาก็เปราะนะครับ ข้อดีของเขาคือดอกดกมากนะครับ ดอกหอมเลยนะครับ ใบใหญ่ กิ่งเปราะ สำหรับเอามาทำบอนไซก็จะลำบากหน่อยนะครับ มันจะดัดยากนะครับ แต่ก็มีหลายวิธีที่ นักทำบอนไซรุ่นเก่าๆเขาทำกันนะครับ เรามือใหม่แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ก็จะเลี้ยงทำบอนไซนะครับ ส่วนอีกต้นหนึ่งตรงนี้ก็คือได้มาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ ตามลำห้วยนะครับ พอดีมีพี่ชายเขาขุดมานะครับ ผิวพรรณเขาก็จะดูสะอาดสะอ้านหน่อยนะครับ สีขาวจั๊วะเลยนะครับ ใบละเล็กจิ๋วเลยนะครับ เป็นผมเรียกว่าโมกน้ำสุรินทร์แล้วกันนะครับ ตั้งชื่อให้ซะเลย เพราะว่าใบจิ๋วมากนะครับ เหมาะมากเลยนะครับสำหรับมาทำสร้างบอนไซนะครับ โตไวอยู่นะครับ ดูกิ่งนี้นะครับ กิ่งเหนียวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะหักให้ดูนะ นี่นะครับ ผมบิดลวดแบบนี้ไม่หักนะครับ กลับได้ด้วย สุดยอดมากเลยนะครับ โมกต้นนี้ก็จะทำบอนไซแล้วก็จะตอนไว้ด้วยนะครับ ไว้ทำพันธุ์กันต่อไปนะครับ น่าสนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าดอกเขาจะยังไงนะครับ ก็ค่อยๆเลี้ยงกันต่อนะครับ พวกนี้ก็เป็นโมกลานะ ใบก็จะใหญ่ๆ อาศัยว่าดอกเขาดกหอมนะครับ ก็จะทำบอนไซแหละ ยังไม่เป็นรูปร่างนะครับ เพิ่งจะได้เขียงแรกเขียงสองเองนะครับ ดอกเขาแน่นดีนะครับ โอเคขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม